คุณสมชายเชิญที่ห้องตรวจหมายเลข2ค่ะ
ครับผมสมชายครับ
หยุดก่อนค่ะ คุณสมชาย คุณแน่ใจแล้วหรือที่เขาเรียกนั้นหมายถึงชื่อคุณ เพราะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจมีชื่อเหมือนคุณก็ได้
ผมก็สมชายครับ ผมก็สมชายครับ
การระบุตัวตนที่ถูกต้องจะต้องประกอบไปด้วย ชื่อสกุล อายุ วันเดือนปีเกิด
คุณสมชายรักดีอายุ 48 ปี เชิญห้องตรวจหมายเลข2ค่ะ
ผมสมชายรักดีอายุ 48 ปีครับ
เชิญห้องตรวจหมายเลข2ค่ะ
คุณสุชาติ ภักดี เป็นอะไรมาโรงพยาบาลคะ
อ๋อคุณหมอครับ ผมสมชายรักดีครับ
ทุกขั้นตอนการรักษาต้องระบุตัวบุคคลให้ถูกต้องนะคะ คนไข้ ถูกคนไข้ ถูกต้อง คนไข้ ปลอดภัย โดยเช็คจากชื่อสกุลโดยเช็คจากอายุ เราเช็ค คุณเช็ค ทุกคนเช็ค ปลอดภัย